ในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนกันบ้างค่ะ ทางด้านของกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำระบบกล้อง AI อัจฉริยะจับกุมผู้ขับขี่ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย เน้นเมาไม่ขับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ พันตำรวจโทสุภชัยจันทรารองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ให้ข้อมูลถึงมาตรการการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะวันนี้ตอนนี้ทางตำรวจจราจรได้วางมาตรการไว้ 3 ช่วง ระหว่างวันที่ 11 เมษายน ถึง 17 เมษายน 2565 พร้อมรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะถนนสายหลักที่มีการก่อสร้างถนน ส่งผลกระทบต่อการจราจรค่ะ ระหว่างนั้นให้หยุดการก่อสร้างเพื่อคืนผิวจราจรให้กับประชาชนได้เดินทางอย่างปลอดภัยส่วนดอยสุเทพ ดอยคำนะคะ ก็ได้เพิ่มกำลังตำรวจจราจร และอาสาจราจรเข้าไปดูแลวันละ 100 นายค่ะ และห้ามไม่ให้รถทัวร์ขนาดใหญ่ขึ้นไปโดยเด็ดขาด ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนบริเวณรอบคูเมืองในปีนี้ก็คาดว่าการจราจรก็จะไม่หนาแน่นนะคะ เนื่องจากงดเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์ นอกจากนั้นยังได้นำระบบกล้อง AI อัจฉริยะจับกุมผู้ขับขี่ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย ระบบกล้อง CCTV ตรวจสอบสภาพการจราจร เน้นการขับขี่เมาไม่ขับ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เป็นหลัก ฟังเสียงท่านสุภชัยค่ะ
บ่อยมาก ไม่ว่าเรื่องเมาเรื่องหมวกนะครับขับรถเร็ว ปีนี้เราจะเน้นเรื่องรถจักรยานยนต์ เป็นยานพาหนะที่ก่อให้เกิด อุบัติเหตุสูงสุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้อง AI กล้อง อัจฉริยะนะครับ เข้ามาตรวจสอบควบคุม และการใช้เครื่องตรวจจับความเร็วนะครับ และที่ควบคู่กันก็คือการตั้งจุดตรวจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเมาเรื่องหมวกนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ทางผู้บังคับบัญชาจะต้องมีการส่งตรวจวัดแอลกอฮอล์ทุกรายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอันตรายถึงแก่ชีวิต หรือว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็จะถูกเพิ่มโทษทางอาญานี่ก็
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับหันมาใช้รถโดยสารสาธารณะเป็นทางเลือกแทนรถยนต์ส่วนตัวครับขึ้นไปยังแหล่งท่องเที่ยวบนดอยสูงไม่ว่าจะเป็นม่อนแจ่มแม่กำปองดอยสุเทพดอยคำนะครับเพื่อลดการจราจรที่ติดขัดและก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่